จำไว้นะ อย่าเป็นคนดีที่ไม่มีใครเกรงใจ และอย่าดีเกินไปจนไม่มีใครเห็นค่า ไม่มีใครคบหาก็ไม่เป็นไร ถ้าหาความจริงใจไม่ได้ก็อยู่คนเดียวสบายใจกว่า ไม่ต้องมีเพื่อนเยอะ มีแค่เพื่อนที่ดีที่เขาจริงใจกับเราก็พอ ปล่อยผ่านคนที่ไม่จริงใจกับเรา และหยุดสนใจห้าเรื่องนี้ชีวิตก็จะดีขึ้น หนึ่ง หยุดแคร์ว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับเรา ชีวิตของเราเองอยากทำอะไร ถ้าทำแล้วมีความสุขก็ทำเลย อย่าไปกังวลหรือคิดว่าคนอื่นจะนินทาเราลับหลัง เราควรหยุดฟังเรื่องซุบซิบนินทาเหล่านี้ได้แล้ว เพราะการอยู่ในสังคมคนชอบนินทากัน มันไม่ใช่เรื่องที่ดีต่อใจนักหรอก ถึงฟังไปก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นมา และจำไว้เลยว่าในโลกนี้ไม่มีใครเลยที่ไม่ถูกนินทา อย่าไปสนใจให้ราคากับปากคนมากนักเลย สอง หยุดอยากที่จะเป็นแบบคนอื่น การรักตัวเองและเป็นตัวของตัวเองดีที่สุดแล้ว อยากแต่งตัวแบบไหน อยากไปทำอะไรก็ทำเลย เราไม่จำเป็นเลยที่ต้องเหมือนคนอื่นเขา จงเดินในเส้นทางของตัวเอง อย่าไปวิ่งแข่งกับใคร และอย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใคร แล้วชีวิตของเราก็จะดีขึ้นในทันที สาม หยุดสนใจคำพูดของคน จงปล่อยผ่านสิ่งที่คนอื่นคิดหรือพูดถึงเราไปบ้าง อย่าเอาทุกคำพูดของคนอื่นมาคิดให้ตัวเองเครียดหรือเป็นกังวล มันมีแต่จะทำให้ชีวิตของเราพังซะเปล่าๆ เพราะว่าจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้มาสนใจอะไรคุณขนาดนั้น เขาอาจจะดีใจด้วยซ้ำเวลาเห็นชีวิตของคุณพัง จงจำไว้ว่าไม่มีใครในโลกนี้ที่หวังดีกับเราเท่าตัวเราเองแล้ว ถ้าอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น จงหยุดสนใจคำพูดของคนจะดีกว่านะ สี่ หยุดดูข่าวลบๆ หยุดดูเรื่องไร้สาระและเครียดจนทำให้ความดันขึ้น หรือความดันตกเลยดีกว่า ปล่อยชีวิตให้เป็นเรื่องของธรรมชาติบ้าง และมีความสุขกับลูกๆ ออกมาเล่นกับลูกกับหลาน ออกมาทำกิจกรรมตอนเย็นกับลูกๆบ้าง อาจจะช่วยกันทำกับข้าวและทานข้าวร่วมกัน และคอยพูดคุยส่งกำลังใจให้กันและกันดีกว่า อย่าไปดูข่าวลบให้มันมาก ไม่อย่างนั้นชีวิตของคุณก็จะเครียดไปตามข่าวด้วยนะ ห้า หยุดบ่น เพราะการบ่นไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรให้กับคุณ บ่นไปก็มีแต่จะทำให้ชีวิตพัง ทำให้คนรอบข้างรำคาญ สามีและลูกๆเองก็ไม่มีความสุขด้วย ลองหันมาชื่นชม และให้กำลังใจตัวเองและคนรอบข้างดีกว่า เมื่อไหร่ที่เราหยุดบ่นชีวิตของเราก็จะดีขึ้นในทันที จงหยุดบ่นแล้วหันมาลงมือทำดีกว่านะ